ธรรมะในมุมนุ่นนะคือแบบการรู้ตัว รู้ตัวในปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน รู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไร ตามทันอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งการเป็นนักแสดงอ่ะมันต้องตามทันอารมณ์ เพราะว่าเราจะต้องจับอารมณ์ได้ว่าตอนนี้ตัวละครนี้กำลังโกรธโมโห โมโหเลยเลือกที่จะพูดแบบนี้ โมโหแต่เก็บอาการ <laughs> เพราะว่าเป็นสิ่งนี้ คือมันจะเห็นอารมณ์ข้างในตัวเอง เหมือนกันธรรมะคือการเห็นอารมณ์ตัวเองแล้วเห็นแล้วก็จะจัดการเขายังไง บางอย่างที่นุ่นรับรู้มาคือบางทีเราเห็นน่ะ ถ้าธรรมะคือเห็นแล้วก็แค่รับรู้ ถ้าเราไปสานต่อมันคือการแบบบิวสุมไฟทะเลาะต่อ แต่ถ้าเกิดเป็นในเชิงของการแสดงอ่ะ มันก็เหมือนกับที่นุ่นเล่าว่าบางทีเราเหมือนเราเห็นว่าเป็นตัวละครแล้วเราก็ถอยออกมา เพื่อดูเป็นอารมณ์เป็นก้อนอารมณ์ เป็นวิธีการคล้ายๆกันแต่ธรรมะค่อนข้างลึกซึ้งกว่าเยอะอยู่แล้ว แต่นุ่นว่าการที่เป็นนักแสดงแล้วทำให้นุ่นเห็นภาพของการเห็นอารมณ์ตัวเองแบบชัดมากๆ